มีความสุข
พี่สบายใจแล้วค่ะ ค่ะก็ เสร็จสิ้นแล้วนะคะพี่ เป็นยังไงบ้างคะ
มันเบา มันรู้สึก เบา
อืม
โปร่ง
ค่ะจริงๆแล้วอะตัวพี่เองอะไม่ค่อยมีปมอะไรนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเล็กๆน้อยๆนะคะไม่ค่อยมีแผลอะไรมากมาย วันนี้ก็ มันไม่มีอะไรที่ติดค้างเนาะเหมือนกับว่า เราวัยเด็กก็คือมันมีเหตุการณ์ที่ดีๆเนาะ ค่ะ
มันเกิดจาก มันเกิด ปมไม่น่าจะมีเท่าไหร่มันน่าจะเกิดจากความคิดของเรามากกว่าที่กังวล
อืมอืมอืมของพี่แล้วก็คือมันไม่ค่อยมีเรื่องอะไรนะคะแต่มันไม่สัมพันธ์กับผลลัพธ์ของชีวิตพี่เนาะพี่ก็ไม่รู้ว่ามันติดที่ตรงไหน คือถ้าเกิดว่าพี่อ่ะ ไม่ได้มี ปัญหาเรื่องการเงินอะไรเงี้ยแต่ว่าชีวิตจริงของพี่ตอนนี้ยังมีปัญหาเรื่องการเงินเหมือนว่าตอนเด็กอะไม่มี หรือว่าตอนโตมาอีกหน่อยไม่มีหรือว่าตอนทำงานไม่มีเลย แบบไม่มีความรู้สึกที่ไม่ดีเกี่ยวกับการเงินหรือว่ารู้สึกขาดแคลนรู้สึกขัดสนอย่างเงี้ย แล้วตอนปัจจุบันเนี้ย การเงินพี่มันยังไม่โฟลว์แปลว่ามัน พี่ต้องอาจจะลองไปค่อยๆนึกดูนะ ว่ามันมีไหมเนาะลองไปลองค่อยๆคิดดู ว่า ค่อยๆนั่งเขียนก็ได้ตั้งแต่วัยเด็ก ค่อยๆคิดค่อยๆเขียนว่ามีอะไรไหมที่ฉันรู้สึก ไม่ดีแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่สุกี้แก้ให้แล้วก็คือเรื่องของว่า แม่ให้ใช้เงินประหยัด ซึ่งตรงนี้แหละอาจจะเป็นหนึ่งใน เหตุการณ์ที่ทำให้พี่อะต้องมีปัญหาเรื่องการเงินแบบนี้อะค่ะ อาจจะแบบว่า จะใช้จ่ายอะไรก็ต้องให้มันคุ้มค่าต้องประหยัด มันก็จะทำให้เราอาจจะใช้จ่ายอะไรมันก็ไม่โฟลว์เพราะว่าเราไม่กล้าใช้จ่ายกลัวเงินหมดว่าต้องประหยัดแบบความรู้สึกอะ ที่เราจะจ่ายเงินอะ มันไม่เหมือนกันจ่ายเงินเหมือนกันแต่ความรู้สึกไม่เหมือนกัน อืมนี่แหละพี่ลองไปดูนะ ว่าพี่มีเรื่องอะไรไหม
ดูที่ความรู้สึก
ค่ะแต่เวลาที่สุกี้พูดกับพี่พี่จะยิ้มตลอดเลยเป็นคนที่มีความสุขตลอด แล้วมันก็หาปมยากเหลือเกินไม่รู้ปมอยู่ไหนเพราะว่าพี่มีแต่ความสุขไปหมดเลย พี่ต้องลองไปหาแล้วตัวเองแล้วล่ะ <laughs> ไปลองคือสุกี้พูดจริงนะเนี่ยพี่ต้องลองไปเขียนแบบ ลองเขียนแบบลึกๆจริงๆเลยนะว่ามันมีอะไรไหม เหตุการณ์ที่แบบ ที่มันทำให้ชีวิตเรามาติด
อาจจะเพราะวันนี้ก็ ทำให้ คือจะบอกว่าอาจจะเพราะวันนี้ไม่ได้ทำงานก็ได้มั้งคะมันเลยแบบยิ้ม ปกติ ปกติมันจะแบบว่าหน้าเหนื่อยๆเครียด
อืมอืม ค่ะก็ สุกี้ก็ดีใจนะที่สุกี้ได้เป็นส่วนหนึ่งที่มา ช่วยเยียวยาในครั้งนี้นะเดี๋ยวสุกี้ขอ stop recording นะคะ